ครับ วันนี้ ผมจะพามาชม การทำ ภาพนะครับ ใน LINE Camera นะครับ ไม่จำไม่ได้ว่าเคยทำไปหรือยัง เดี๋ยว LINE Camera เนี่ย นะครับ ท่านใดยังไม่เคยเห็นหน้าตา LINE Camera นะจะเป็นสี สีกากีขาวเหมือนรูปกล้องโทรศัพท์นะครับ สมาร์ทโฟนส่วนมากผมเคยเห็นมันติดเครื่องมาเลยนะ บางท่านมีแต่ไม่เคยทำไม่เคยใช้นะครับ ผมจะพามาทำภาพ LINE Camera เนี่ยทำได้เยอะมากนะครับ เป็นแอปอีกแอปหนึ่งที่ผมแนะนำเลย ประหยัด ประหยัดยังไง ไม่ค่อยมีการซักถามว่าเสียเงินไหมสมัครอะไรต่างๆ ไม่ค่อยมีรบกวนใจเลย LINE Camera แต่มัน die-cut ภาพพื้นหลังเนี่ยไม่ได้ แต่มันจะตัดแต่งได้เยอะมาก ใส่กรอบ เติมสีแต่ง ภาพคมชัดตัดภาพอะไรได้หมดนะครับ แต่ละแอปก็มีฟังก์ชันแตกต่างกันออกไป แล้วก็มีฟอนต์ตัวหนังสือให้เลือกเยอะมาก แถมโหลดฟรีนะครับอ้าวมาชมกันเลยนะครับ สีกากีเนี่ย ในแถวที่กลางๆข้างบนนับจากข้างบนลงมาก็แถวที่สองที่สามเนี่ยเนาะสีกากีเนี่ยจะเห็นอยู่ใกล้ๆ กับตัวทำความสะอาดนะครับ จิ้มเข้าไป ท่านใดยังไม่มีก็ไปโหลดที่ Play Store เหมือนเดิม พิมพ์คำว่า LINE Camera นะครับ อ่า อันนี้มันก็จะขึ้นมา เจอหน้าผมเนาะต้องเข้าไปที่หน้า Home มันถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้นะครับเนี่ยหน้าตาจะออกมาหน้านี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นหน้านี้ อันแรกคือกล้อง อันที่สองคือแกลเลอรี่ เรากดเข้าไปเอาภาพ อันที่สามคือตารางสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เราจะเอาภาพที่ผมใส่กรอบภาพเยอะๆ สามารถจิ้มภาพได้สูงสุดถึงเก้าภาพ เอามาใส่กรอบในกรอบเดียวกัน อันที่สามคือการ paint การวาดนะครับ ผมไม่ค่อยใช้ไม่เป็นด้วยซ้ำนะครับ ไม่เอาถ้ามันยุ่งยากหรือมันอะไรเยอะแยะก็จะไม่เอานะครับ อันที่สี่ร้านค้า อันเนี้ยคงจะต้องเสียตังค์ผมก็ไม่เอานะครับ ชอบใช้ของฟรีเนาะอันที่สี่โมเสสอะไรสักอย่างก็ไปเรียนรู้เอานะครับ ผมไม่ใช้ เพราะว่าอะไรที่มันยุ่งยากผมก็จะไม่ใช้ ใช้เฉพาะอันง่ายๆอันที่หนึ่งคือกล้องถ่ายภาพได้นะครับ วิดีโอได้นะครับหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกัน ผมจะใช้แกลเลอรี่เอามาแต่งภาพอ่ะลองจิ้มไปที่แกลเลอรี่นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นภาพมาว่าเราอยากได้ภาพอะไร เราก็ไปเลือกภาพที่เรามีนะครับ เลือกภาพที่เรามีนะครับ ผมจะสมมุติเอาภาพเรา นะครับ ที่ถ่ายมาอย่างเช่นเอาภาพ อ่า พี อาร์ สุดหล่อสุดสวยทั้งหลายมา ทำกรอบทำอะไรก็ได้นะครับเมื่อเช้าผมก็ใช้ LINE Camera เขียนไปท่านอาจจะได้เห็นบางส่วนไปแล้ว นะครับก็จะพยายามเอาอะไรที่มันเนี่ยเนี่ยกรอบที่ผมใส่ไปเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะอันนี้จะเอามาเขียนภาพก่อนนะครับให้เห็นภาพง่ายๆโอเค ต้องรีบนะครับอ้าวโอเคสมมติเอาภาพนี้ จิ้มขึ้นมาจึงแล้วก็กด กดดูภาพเสร็จมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดเลือกสีมุมมุมล่างสุดเลือกเนี่ยสีเขียวเนี่ยกดเข้าไปเลือกไปก่อนเลือกไปทำงานนะครับจะแต่งสีก็จิ้มได้เลยเนี่ยแต่งสีเห็นไหมจิ้มได้เลยนะครับมีให้เลือกเลยนะครับแต่งสีได้เลยปรับได้ด้วย นะครับเนี่ยจิ้มจิ้มที่ขีดขีด ปรับสีปรับขาวดำได้หมดเห็นไหมครับเนี่ยปรับสว่างปรับมืดปรับคมชัดได้หมด อันเนี้ยขั้นเทพนะครับภาพจะสวยขึ้นเยอะเลยไปปรับเอานะครับใส่กรอบก็จิ้มไปที่ขอบสี่เหลี่ยมเนี่ยใส่กรอบมีหมดเมื่อเช้าผมใส่ไปถูกไหมครับเนี่ย ใส่หัวใจโอ้เขาเนี่ยใครจะส่งให้สาวนะครับ หรือจะทำกรอบวงกลม เนี่ย มีหมดเลยให้เลือกนะครับมีหมดเลยนะครับมีให้เล่น เยอะแยะมากมายนะครับ นี่เลย นะครับหรือจะเอาเป็น กรอบอะไรก็ได้มีหมดหรือจะเป็นแสงพุ่งนะ มีพลังมี เอฟเฟกต์ อันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ย้อนกลับนะครับกดย้อนกลับได้เลยนะครับแล้วก็ ไปที่ ตัว ที ก็คือข้อความเขียนข้อความ ตรงนี้จะเป็นข้อดีข้อความ LINE Camera เราเขียนแล้วมันจะบันทึกไว้เราย้อนไปดูประวัติเอาข้อความเดิมได้สมมุติผมเขียน รวมพลัง นะครับ รวมพลัง รู้ รัก ทีม รวมพลัง รวมพลังรัก ทีม ประมาณนี้นะครับ เราเลือกฟอนต์เห็นไหมครับเนี่ยฟอนต์สามารถจิ้มโหลดได้เลยมีเยอะมากจะเอาตัวหนังสือ แบบไหนที่ท่านชอบนะครับมีหมดเลยตัวหนาตัวบางตัวกุ๊กกิ๊ก เนี่ยมีหมดเลยให้เลือกนะครับได้หมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับต้องการแบบไหนเลือกได้เลย แล้วก็ปรับสีเนี่ยสีแดงสีเขียวสีเหลือง ขอบดำ นะสมมติเพิ่มขอบได้ด้วยเนี่ย เมื่อเช้าผมก็ใช้ LINE Camera ใช้ทำงานไป นะครับปรับยืดปรับหดปรับใหญ่ปรับเล็กได้หมดนะครับนี่คือ LINE Camera โอ้เลยอีกแล้วห้านาที รวมพลังรักทีม อ่าก็กดบันทึกมุมขวาอันนี้ ไปทำกันดูนะครับเยอะมากขั้นตอนลูกเล่นเยอะมากนะครับแล้วย้อนกลับได้อีกนะครับบันทึกแล้วนะ แล้วมาเปลี่ยนแปลง อะไรได้เพิ่มอีกนะครับอ่ะไหนๆก็เลยแล้วเอาไปอีกสักช็อตหนึ่งแล้วกัน ใส่สติกเกอร์นะครับไปเพิ่มสติกเกอร์ได้นะครับ สนุกมากนะครับ LINE Camera สามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับถ้าท่านใด อยากจะฝึกทำ นะครับสามารถ จิ้มไปที่ ภาพมันก็จะเด้งขึ้นมาข้างบนถ้ามันทับกัน LINE Camera ข้อดีก็คือสามารถทำฟังก์ชันได้เยอะมากนะครับสนุก อย่างนี้บันทึกไปอีกนะครับ นะครับแล้วย้อนดูอดีตประวัติไม่ใช่อดีตประวัติ <laughs> เนี่ยประวัติที่เราเขียนเห็นไหมประวัติที่ผมเขียนเมื่อเช้าเดี๋ยวผมจะหาดู เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ทุกครั้งไปเร็วมากอันเนี้ย รวมพลังทีแล้วจะเอาอะไรมาเพิ่ม อ่าเนี่ยเนี่ยคำเขียนเมื่อเช้าผมก็จิ้มไปแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วย อ่าเปลี่ยนสีเป็นขอบสีขาวก็ได้เนี่ย เปลี่ยนสี เนี่ย เนี่ยอันนี้คำคำนี้พิมพ์แต่เมื่อเช้า เขาก็ยังเก็บไว้ให้แล้วบันทึกเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วก็ตกแต่ง สีแล้วก็เพิ่มจิ้มไปที่หัวใจ แล้วก็ กดไปที่กรรไกรแล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกหาภาพเข้ามาเพิ่มได้ด้วยเราอยากเพิ่มอะไร สมมติอยากเพิ่ม อยากเพิ่มภาพอะไรอ่ะ อ่าอยากเพิ่มภาพ โลโก้บริษัทหรืออยากเพิ่ม อ่ารูป สวยๆเราเองอย่างเงี้ยสมมติเอาพี่ นี่เลย นะเรากดโอเคไปแล้วก็กดรูปวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วแต่เราเลยปรับขนาด ก็ปรับขนาดเอา อย่างนี้ นะครับ อ่า ปรับให้มันให้มันสวยงามแล้วกันก็เลื่อนหาเอาอย่าให้มันขาดหัวขาดคอแล้วก็ปรับให้มันสวย นะครับนะอย่างนี้ได้ใช่ไหม เอาให้มันสวยงามให้มันดูแล้วกันไม่ให้มันขาดหูขาดอะไรเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะอยู่ในนี้ด้วยตลอดไปไม่หายไปไหนด้วย อ่าอย่าให้ขาดนะพยายามอย่าให้ขาด มันจะได้สวยถ้าขาดมันเหมือนเราไม่สมบูรณ์มันก็จะไม่สวย นะครับ อย่างนี้เป็นต้นอ่ะกดตอบไปเขาก็จะบันทึกไว้ในเครื่องด้วยนะอันนี้จะอยู่ในเครื่องผมด้วย เวลาทำครั้งหน้าก็จะสนุกแหละมันก็จะเก็บของเก่ามาใช้ได้หมดเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยเป็นภาพที่ผมเคยตัดเอาไว้ เนี่ย สมมติเราจะใส่ภาพเราให้โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ใส่ภาพเราแบบนี้ทับขึ้นไปอีกทีนึง ได้นะครับ นี่เลย แจ่มไหมแล้วอยากเขียนอะไร อ่า ดูประวัติก็ได้ที่ผมเขียนเอาไว้แล้วถ้าใครยังไม่มีประวัติเพิ่งทำใหม่ก็เขียนขึ้นมาใหม่ มันก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันจะไล่ลบไปเรื่อยๆถ้าอันไหนยังไม่ลบเราก็เลื่อนหาเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรเนี่ยได้หมด อ่าสวัสดี วัน นี้สวัสดีเช้านี้อะไรที่มันเขียนเก่าๆเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็สามารถกลับไปเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยเปลี่ยนตัวหนังสือได้ด้วยเนี่ยอยากได้ตัวหนาๆก็ไปค้นหาเอา อ่าแล้วก็เพิ่มสี นะครับ ก็เพิ่มสีจิ้มไปที่ที่ตัวอักษรที่เราจะเปลี่ยนสีอ่ะใส่สีเขียวขอบสีขาวสมมติเนี่ยได้หมดนะครับเนี่ยก็ติ๊กถูกไป แล้วก็ย่อขยายได้หมดให้มันเหมาะสม ให้มันไม่เทอะทะ แต่ผมก็เทอะทะแหละสำหรับผมเนาะเนี่ยยินดีต้อนรับแล้วกดบันทึกไป สุดยอดไหมอยากเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรเราก็เขียนลงไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ เก้า นาทีกว่าพอดีเดี๋ยวแบ่งเป็น สอง คลิป โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปฝึกกันดูนะครับ สวัสดีครับ